ดินแดนอีสานสมัยก่อน เป็นดินแดนแห่งมนตราอาคมไสยเวท มีครูบาอาจารย์ที่แก่กล้าในวิชาอาคม มาแต่กาลโบราณ มีการศึกษาเล่าสืบต่อกันมาเป็นเวลาอันยาวนาน เช่น วิชาป้องกันตัวรักษาตัว หนังเหนียว อยู่ยงคงกระพัน การแก้ถอดถอนคุณไสย ผูกปากสัตว์ร้ายด้วยเวทมนต์ เสน่ห์เมตตามหานิยม วิชากำบังตนล่องหนย่นระยะทาง และวิชาทำร้ายผู้อื่นด้วยศาสตร์อันลึกลับ เช่น ฝังหุ่นเสกตะปู เสกหนังควาย เสกกรรไกรเข้าท้อง บังฟัน บิดไส้ เสกด้ายให้เป็นงู เสกใบพลูให้เป็นแมลงป่อง ผีโพง ยาสั่ง วิชาเหล่านี้มีครูบาอาจารย์ที่แก่กล้า ทั้งคฤหัสถ์และฆราวาส ในเมืองขุนขันธ์และอำเภอใกล้เคียง แถบชายแดนเขมร ซึ่งหลวงพ่อสายได้เลือกศึกษาวิชาศาสตร์ที่ดี สามารถเลือกช่วยรักษาผู้อื่นที่เดือดร้อน รวมถึงวิชาที่จำเป็นในการป้องกันตัว จากอาจารย์จอมขมังเวทที่เป็นฆราวาสชาวไทย และอาจารย์เมืองเขมรกัมพูชา นอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชาอาคม ท่านยังได้ศึกษาสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งสายเขมรและสายไทย มีประสบการณ์มากมาย ท่านเล่าให้ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดฟัง ปัจจุบัน หลวงพ่อท่านละสังขารแล้ว เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2558 เวลา 2 นาฬิกา สิริอายุรวมได้ 75 ปี พรรษา 55